ฉันจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกนานแค่ไหน นั่นต่างหากเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องถามตัวเอง คุณลืมข้อนี้ไปหรือเปล่า คุณลืมตระหนักรู้ไปหรือเปล่าว่า เวลาที่เหลือบนโลกใบเนี่ยไม่รู้เลยว่าใครจะมีชีวิตอยู่อีกนานเท่าไหร่ เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยสัจธรรมชีวิต และถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเหลืออยู่บนโลกใบนี้อีกไม่มากล่ะ เราจะทำอะไรกับชีวิตดี นี่คือสิ่งที่ทุกคนควรจะถามตัวเองอะไม่ใช่แต่จะหาเงินอย่างเดียวอันนั้นมันเป็นเรื่องนอกตัวเลยค่ะ ร่างกายอะคุณได้ดูแลหรือยังข้าวของของคุณ คุณได้จัดการหรือยัง แล้วคุณจะมีชีวิตอย่างมีความสุขได้ยังไง ถ้าบ้านคุณรก บ้านรกคือกระจกสะท้อนชีวิตของคุณอะบ้านรกคือกระจกสะท้อนความคิดของคุณ บ้านรกสะท้อนความทรงจำในอดีตของคุณที่คุณเก็บมาด้วย แล้วคุณไม่ยอมเคลียร์มันทิ้งออกไป ฉันมัวแต่จะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัด โอ้ยมันเยอะจังเลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เริ่มได้เท่าที่เริ่มเลยค่ะ ถ้าคุณอยากจะเคลียร์ สิ่งที่คุณตัดสินใจทำนั่นแปลว่า คุณตัดสินใจลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวคุณเอง รับผิดชอบความสุขในชีวิตคุณ และเก็บกวาดความทรงจำของคุณให้เรียบร้อย เพราะมันจะไม่มีอะไรติดค้างคุณ ในวันที่คุณจากโลกนี้ไป คุณจะไปอย่างอิสระ คุณจะไปอย่างเบาสบาย
สำหรับพี่ๆวัยเกษียณท่านใดที่มีปัญหาบ้านรก และอยากจะเริ่มต้นจัดบ้าน ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ครูเมียแนะนำสองคอร์สค่ะ คอร์สแรกเป็นคอร์สจัดบ้านเพื่อวัยเกษียณ DeathCleaning ศิลปะการจัดระเบียบสู่ชีวิตที่สุขสงบ ครูจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าถ้าบ้านรกมากๆ เราจะเริ่มต้นตรงจุดไหนดี เรียนและลงมือทำตามได้ง่าย ๆ เลยค่ะ และแถมพิเศษมีโปรแกรม private consult ให้ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อที่ว่าครูจะได้ออกแบบพื้นที่และแนะนำแนวทางการจัดระเบียบข้าวของ หรือคอร์สที่ สอง เป็นคอร์สสร้างอาชีพสำหรับวัยเกษียณโดยเฉพาะค่ะ ถ้าวันนี้เราสามารถแก้ปัญหาบ้านรกให้กับตัวเราได้ เราก็สามารถไปแก้ปัญหาบ้านรกให้กับเพื่อนๆวัยเกษียณของเราได้ค่ะ เรียนผ่านซูมและจับมือทำพาจัดบ้านทุกสัปดาห์ต่อเนื่องกัน สิบสอง สัปดาห์หรือ สาม เดือนค่ะ และที่สำคัญมีใบ certificate เพื่อรับรองการเรียนจบ และสามารถประกอบอาชีพได้ค่ะ ใครสนใจคอร์สไหนติดต่อสอบถามทักแชทมาได้เลยที่ ไลน์ at sparkjoy at home.